Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ท่านหัวหน้าแม่ทัพได้สืบที่มาที่ไปของคนที่ลอบบุกเขาเทียนปี้อย่างละเอียดแล้วหรือยัง อวินหรูเช็ดน้ำตาจนแห้งแล้วเรียกหัวหน้าแม่ทัพของกองกำลังทหารเข้ามา คนตระกูลเย่กลุ่มนั้นไม่ได้เข้ามาทางประตูใหญ่เขาเทียนปี้แต่เหมือนปรากฏตัวขึ้นมากลางอากาศมากกว่าตามที่นายทหารเฝ้าประตูเขาเทียนปี้บอกประตูใหญ่เขาเทียนปี้นั้นมีเพียงขบวนทหารตระกูลหลานผ่านเข้ามาขอรับ ตอนนั้นหลังจากที่ขบวนทหารตระกูลหลานเข้ามาท่านประมุขหลานบอกว่าท่านประมุขต้องการให้กำลังทหารทั้งสองฝ่ายประลองฝีมือกันรอจนทหารเฝ้าประตูเข้ามารายงานก็พบว่าภายในเขาเทียนปี้เริ่มต่อสู้ขึ้นมาแล้ว กำลังทหารของตระกูลหลานร่วมต่อสู้กับศัตรูกับทหารเขาเทียนปี้แต่คนตระกูลเย่กลับวางยาสลบ หลังจากนั้นตระกูลเย่ก็วางเพลิงเขาเทียนปี้มีเพียงท่านประมุขหลานและหลานอีเศร้าจีอซือตระกูลหลานเท่านั้นที่หนีออกมาได้ หลังจากนั้นก็เหมือนกับที่ท่านเห็น ปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศอวินหรูพอจะรู้แล้วว่าคนตระกูลเย่เข้ามาจากทางไหนอวินหรูไปยังอุโมงค์ลับเป็นไปตามที่คาดไว้ม่านพลังของอุโมงค์ลับถูกทำลายลงกำแพงที่แต่เดิมไม่มีร่องรอยอะไรตอนนี้ปรากฏรูโหว่รูหนึ่งให้เห็นอวินหรูเดินเข้าไปก็พบว่าสภาพข้างในยังคงเหมือนที่ท่านพ่อเคยพามาตอนเด็กๆนางไม่รู้ว่าท่านพ่อพาเข้ามาอย่างไรแต่ตัวหนังสือเหล่านั้นภาพวาดที่แสดงตอนนี้ปรากฏขึ้นมาในหัวของนางอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆอวินซูธิดาศักดิ์สิทธิ์เขาเทียนปี้มีใจรักใครกับองค์ชายเจ็ดแห่งราชวงศ์ไม่อาจรับได้กับการตัดสินใจเพื่อที่จะรักษาทรัพย์สินและเกียรติยศของนายวังด้วยการส่งนางให้กับชิวจือเว่ยหัวหน้าตระกูลเยี่ยด้วยความช่วยเหลือจากหลานเซียวประมุขตระกูลหลานได้มีการส่งคนมาก่อสร้างอุโมงค์ลับที่ไม่อาจประเมินราคาได้เพื่อส่งธิดาศักดิ์สิทธิ์อวินซูไปยังจวนขององค์ชายเจ็ดฉีฮวนให้ทั้งสองกราบไหว้ฟ้าดินแต่งงานกัน จากนั้นทั้งสองคนหนีออกจากเมืองหลวงหลบซ่อนอยู่ในป่าเขาไม่มีคนได้เห็นทั้งสองคนอีกตำนานรักพันปีกลายเป็นตำนานอันสวยงามเป็นต้นมาอวินหรูคิดถึงคำพูดของคนตระกูลเย่ที่ยอมตายเพื่อนางก็รู้สึกคล้อยตามไม่ได้สตรีที่สวยล้ำล่องเมืองเช่นนี้แล้วยังได้พบกับโชคชะตาที่ดีเช่นนี้จะไม่ให้คนอิจฉาอยากเห็นหน้าได้อย่างไร แม้ตนเองจะมีส่วนคล้ายอยู่บ้างแต่ตนเองควรจะพัดลอยไปที่ใดแล้วใครคือคู่ครองของตอนออวินหูคิดเช่นนี้พลันคิดเรื่องม่านพลังขึ้นมาทางด้านเขาเทียนปี้ต้องใช้ตราคำสั่งของตระกูลเยี่ยทางฝั่งเมืองหลวงต้องใช้หยกประจำตัวประมุขตระกูลหลานทางด้านเขาเทียนปี้สามารถเข้าใจได้แต่ทางด้านเมืองหลวงพวกเขาเปิดออกได้อย่างไร นางจะต้องไปสอบถามหลานเยี่ย เมื่อกลับมาถึงเรือนอี้หลงนางเข้าไปในห้องหลานอีแต่พบว่ามีเพียงหลานอีอยู่เพียงลำพัง เหมือนกับเพิ่งตื่นมาเมื่อครู่นี้ คุณหนูหลานอีท่านรู้หรือไม่ว่าท่านประมุขหลานไปไหนอวินหรูสอบถาม ไม่รู้สิท่านประมุขฟื้นแล้วหรือข้าตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นเขาแล้ว เมื่อครู่หลังจากเขาตื่นขึ้นมาก็เข้ามาในห้องท่านบางทีอาจจะมีเรื่องอะไรกระมัง อวินหรูออกมาจากห้องหลานอีท่าทางมืดมนแม้แต่บอกลาก็ยังไม่คู่ควรหรืออย่างไร ท่านเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์เพลิงไหม้ที่เขาเทียนปี้ถูกดับหมดแล้วต่อจากนี้ควรทำเช่นไรกับประชาชนทั่วไป หลานเยี่ยไม่อยู่แต่เดิมข้าคิดจะนำเอาประชาชนทั่วไปไปไว้ที่ตระกูลหลานก่อนช่วงเวลาหนึ่งรอจนเขาเทียนถูกซ่อมแซมสร้างขึ้นใหม่แล้วจึงไปรับพวกเขากลับมาดูท่าข้าต้องไปที่ตระกูลหลานด้วยตนเองสักครั้งแล้วก่อนที่ข้าจะกลับมาปกป้องดูแลพวกเขาให้ดีอย่าให้พวกเขาถูกสัตว์ป่าบนเขาทำร้ายเอา ขอรับ เช่นนั้นท่านประมุข ตอนที่หลานเยี่ยตื่นขึ้นมาได้จัดการปลดม่านพลังรอบหายอวินอี้ออกหมดแล้ว รอจนข้ากลับมาจากการเจรจากับตระกูลหลานแล้วให้ทำพิธีฝังศพตามพิธีกรรมของเขาเทียนปี้เถิดอวินหรูไม่อยากเสียน้ำตาอีกแต่น้ำตากลับไหลลงมาอย่างน่าผิดหวัง ท่านเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่เป็นอะไรช่วงเวลาที่ข้าไปตระกูลหลานเขาเทียนปี้ต้องมอบให้เจ้าแล้วข้าไปแล้ว อวินหรูออกเดินทางไปยังตระกูลหลาน ตอนที่แปดสิบสี่ความทรงจำอันสับสนวุ่นวาย หลังจากหลานเยี่ยออกจากห้องไปคิดจะเข้าไปดูอาการหลานอีแม้จะกินยาถอนพิษแล้วแต่ก็ยังฟื้นตัวกลับมาไม่หมดกระแสพลังยังคงเคลื่อนที่ได้ช้าอย่างมาก หลานเยี่ยมาถึงหน้าประตูห้องหลานอีได้ยินเสียงหัวเราะพูดคุยในห้องบางทีนางอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วจากนิสัยของหลานอีแล้วนั้นจะต้องสนิทสนมกับคนเขาเทียนปี้ในทันทีอย่างแน่นอน หลานเยี่ยผลักประตูเข้าไปแต่กลับพบว่าหลานอีนอนนิ่งสงบอยู่บนเตียงยังไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วเสียงพูดคุยหัวเราะเมื่อครู่นี้มาจากที่ไหนกัน หลานเยี่ยรู้สึกถึงความผิดปกติเพิ่งจะนึกระวังตัวก็ถูกคนลอบตีจนสลบจากข้างหลังก่อนจะสลบไปหลานเยี่ยทำธุระเรื่องสุดท้ายจากนั้นก็เห็นคนชุดดำเดินมายังตนเอง กลุ่มควันสีขาวผืนใหญ่นั่นคืออะไรหมอกอย่างนั้นหรือ หลานเยี่ยเดินอยู่บนพื้นแผ่นดินแต่ไม่รู้ว่าตนเองอยู่ที่ใด พื้นที่อันสับสนวุ่นวายเละเทะนี่คือที่ไหนกัน ตนเองยังอยู่ที่เขาเทียนปี้หรือไม่ไม่ใช่ว่าตนเองถูกตีจนสลบหรอกหรือแล้วที่นี่คือที่ไหนกัน หลานเยี่ยเดินไปเรื่อยๆเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆจู่ๆก็สังเกตเห็นเงาคนร่างหนึ่งจึงรีบวิ่งไปหาแต่กลับพบว่าเป็นหลานชิงและอวินหอรองอ ท่านพ่อท่านแม่ทำไมพวกท่านมาอยู่ที่นี่ หลานเยี่ยวิ่งเข้าไปด้วยความดีใจ แต่กลับพบว่าตนเองไม่อาจสัมผัสพวกเขาได้ อีกทั้งพวกเขาก็ไม่รู้สึกถึงการดำรงอยู่ของตนเอง แต่เห็นใบหน้าของพวกเขาที่หัวเราะอย่างมีความสุข หลานเยี่ยมองอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็มีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งมา ท่านพ่อท่านแม่มอบให้พวกท่าน ในมือของเด็กน้อยถือดอกไม้ช่อหนึ่งเอาไว้ นี่คือตัวข้าเอง หรือว่านี่จะเป็นความทรงจำของข้าอย่างนั้นหรือ หลานเยี่ยรู้สึกว่าเหลือเชื่อเขาเดินต่อไปข้างหน้าภาพทุกภาพล้วนคุ้นตาตอนที่ได้เห็นภาพในอดีตอีกครั้ง หลานเยี่ยก็รู้สึกสั่นคลอนไม่ได้ ท่ามกลางความทรงจำในอดีตปรากฏคนประเภทต่างๆนานาเขาแอบหนีไปเมืองหลวงได้พบกับอี้มั่วเทียนซีมู่หลีสิ่งที่เขาคิดมาอย่างขึ้นมาอย่างนึกสนุกสร้างกลุ่มที่ถือเป็นของเขาขึ้นมาในเมืองหลวงนั่นคือครองจันทร์แต่ว่าที่เยอะที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เขาอยู่กับหลานเฟิง แล้วได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งมู่หลีถูกหลานเฟิงสาดน้ำชาใส่หน้าทั้งสองคนนี้ช่างเหลือเกินเสียจริงหลานเยี่ยหัวเราะออกมา เดินตรงไปข้างหน้าต่อหลานเยี่ยมองเห็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่องหลานเยี่ยหันกลับมามองอย่างไม่ตั้งใจครั้งหนึ่งแต่กลับต้องชะงักฝีเท้านิ่งอึ้งไปความทรงจำที่อยู่ด้านหลังนั้นมีคนคนหนึ่งปรากฏขึ้นแล้วหายไปแล้วมองไปข้างหน้าอีกครั้งใช่แล้วนั่นคือมู่หลีนั่นคือหลานเฟิงไม่มีความขัดแย้งแม้แต่น้อยแต่หลานเฟิงปรากฏตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไรกัน หลานเฟิงเป็นองครักษ์ของตนแต่ก่อนหน้านี้หลานเฟิงเป็นอะไรสำหรับตนเองหลานเยี่ยไม่กล้าคิดต่อไปเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรไม่ถูกต้องหรือไม่ เขาวิ่งไปข้างหลังอย่างบ้าคลั่ง สิ่งที่เห็นก็ยังเป็นความทรงจำของตน ไม่มีซึ่งความขัดแย้ง การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไม่ได้หยุดลงตามการวิ่งไปข้างหลังของหลานเยี่ย แต่กลับเร่งฝีเท้ามากยิ่งขึ้น จู่ๆหลานเยี่ยก็หยุดลงเหมือนกับสูญเสียสติสัมปชัญญะไป หลังจากนั้นชั่วครู่ก็เพ่งกำลังเขแมงมองในฉับพลัน นี่คือที่ไหน หลานเยี่ยแสดงท่าทางเหมือนก่อนหน้านี้อีกครั้ง ท่านพ่อท่านแม่ทำไมพวกท่านถึงอยู่ที่นี่ หลานเยี่ยวิ่งไปแต่กลับสัมผัสพวกเขาไม่ได้หลานเยี่ยมองอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินไปข้างหน้าต่อ ช่างมีความสุขเสียจริงรู้จักคนมากมายในเมืองหลวงเทียนซีอี้มั่ว แต่ที่เยอะที่สุดก็ยังคงเป็นมู่หลี หลานเยี่ยเดินเข้าไปความทรงจำด้านหลังเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาเป็นใครกัน ไม่มีใครรู้แต่ตอนที่หลานเยี่ยหันกลับไปอีกครั้งกลับไม่มีแววตาเลื่อนลอยให้เห็นอีก เหมือนว่านั่นเป็นเหมือนกับชีวิตที่เขาประสบผ่านมา
Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ